ฝากกดติดตาม กด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ในเด้อครับพี่น้องเด้อ ขอบคุณครับโอ้อย่าลืม กดกระดิ่งไว้นำในเด้อครับ เพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆขอบคุณครับ เอาสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับ มื้อนี้ พาพี่น้องมาเบิ่ง ควายงามๆนะครับ สำหรับพี่น้อง เอฟ ซี นะครับที่ว่า หาควายนะครับ ไปเลี้ยงก็คือผมแนะนำมือใหม่ ให้เอาแม่ลูกแล้วก็แม่ท้องพร้อมเลยจังสี่นะพี่น้องนี่ เห็นบ่พี่น้องนี่ยางเต็มอยู่นี่ อันนี้ผมมาลักทายของเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อมาลักทายของเพิ่นแต่กว่าเจ้าของเพิ่นจะใส่ดอก มึงเนี่ยเฮาลักขายรถเพียงพี่น้องเฮานี่
ไปไปกินน้ำเย็นเห็นพยาบาลซะก่อน
ฮะ
ไปกินน้ำเย็นเห็นพยาบาลซะก่อน
โอ้
<laughs> สวัสดีครับ
ย
ไปกินน้ำ
มาว่ามาว่าสิลักขายควายใช่ไหมบ่แม่นตัวนี้
มาแตะใส่เนี่ยมาแตะใส่เนี่ย
โอ้ยก็มานี่แล้วครับว่าสิอยากได้อยากได้ควายไปให้พี่ให้น้องเพิ่นเลี้ยงนั่นล่ะผู้เพิ่นถามหาหลายเนี่ยเนี่ยเนี่ย
ไป ไปกินน้ำเย็นเห็นพยาบาลซะก่อน
แม่ลูกนี่ เอ้าพยาบาลคือว่าเราเป็นโรคเก่าเราไปอยู่โรงพยาบาลพุ่น
เฮ้ยหาว่าไรแปดเครื่องสนอก
ที่ <laughs> เอารายงานตัวตัวบ้านเฮา
สวัสดีครับ แหล่งท็อปเดอร์ครับ
เนี่ย
จำกันได้ว่าเนี่ย
จำบ่ได้ดอกอยู่ในสถานที่แบบนี้อันนี้มาลักเลี้ยงอยู่ในป่าในในสวนหญ้าไผนี่
อย่าปากอย่าปาก แปลงทั้งนานเขาเจ้าเขาเจ้าไล่ทีแล้ว
ไปทีแล้ว
ไล่ทีแอมรัดเลยแล้วก็
อ่า
ก็เลยได้มาลีจากบอกแห้งมาลีพายอยู่ในสวนเบิ่น
แล้ว ที่ที่ที่โอ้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 
ครับ
<laughs> เฮาเฮาอยู่พันใดก่อนครับเดี๋ยวนี้
อยู่บ้านโนนสว่าง
บ้านโนนสว่าง
ตำบลวังม่วง
วังม่วง
อำเภอเปือยน้อย
เปื่อยน้อย
จังหวัดขอนแก่นครับผม
ขอนแก่นเฮานะครับเนาะเบอร์โทรเบอร์ติดต่อเด้
ศูนย์เก้าสี่
ศูนย์เก้าสี่
สามเก้าแปด
สามเก้าแปด
สามศูนย์ห้าหก
สามศูนย์ห้าหก
จ้า
นี่
จ้า
พี่น้องเฮาอันนี้เว้าสู่กันฟังเด้อพี่น้องเด้อ อ่า เป็นผู้สนับสนุนหลักนะครับของของช่องชายอิสระนะครับก็มี
โอ้ยจะวางสั่นจะวางสั่นเถอะ
ก็มีบ่กี่ท่านนะครับก็มี อ่าเสียท็อปนะครับแรงท็อปเฮานี่ล่ะพี่น้องครับเป็นผู้สนับสนุนหลักนะครับแล้วก็เสียก๊อบ
เอ อ
เสียก๊อบนั่นเสียก๊อบควายงามอำเภอโกสุมพิสัยนะก็เพิ่นก็สนับสนุนหลัก อ่าในเรื่องไอ้เรื่อง ขนส่งเรื่องอีหยังนะครับส่วนมากก็สิเป็นเราเป็นธุระให้นะครับอันนั้นคือ ผู้สนับสนุนหลักหลักๆของผมเลยนะครับนี่นี่นี่
เสียปอบผู้ใจดีๆนี่สิ
นี่ครับ ผู้ใจดีๆนะครับผู้ใจดีๆนั่นแหละ
ใจดีใจดีคนใจดี
อ่าใจดีอีหลีครับใจดีอีหลีเอา
ไปยืมเงินเราสามแสนแล้วบ่แพงเลยไหม
บัน ให้เลย
ให้เลยแม่ก้อยฟังกันไหม
แม่ ไปไปยืมเงินสามแสนมาซื้อควายมื้อนี้ติ
แมน
โอ้ย ไม่เห็ดบาปเงาะแท้ ให้ดอกเล่าจักดอกบ่ล่ะ
ย้อยดอกจังไฟว่ากัน
ถามหาต้นนี่เพียงติ
ถามหาต้นที่เพียง
มันเป็นยังไงล่ะควายแม่นี่
อ่าสำหรับมือมือใหม่เด้อครับผู้ที่ว่าสิเลี้ยงเด้อ
ครับ ครับ
อ่านี่เป็นแม่ลูกแม่ลูกแรกนี่แหละ
แม่ลูกแรกโอ้โก้แต่นี่ตัวนี้เนาะแม่งคำเบียมันคือโพดแต่ละอัตลักษณ์ไหม
โอ้ย เลี้ยวเข้าไป ตา เบิ่งตานี่เพียงคนนะ
อืมหลายบันไดขามัน
ขามันตีครับ
ครับ
สิบหกครับ
สิบหก หนึ่งแสนหกหมื่นเนี่ย
ครับควายอายุสองปีกว่าต้อง
ใส่ใส่เบิ้งเขียวกันนะเบิ้งเขียวกันนะ
เฉียว
มันให้เบิ้งวะ
เฉียวท่าหนาเพียงพอดี
อืมเขียวคู่แรกนะครับเนาะ
เฉียวคู่แรกเพียงพอดีครับ
เอาเขียวคู่แรกเป็นเป็นควายเป็นควายลูกแรกนะครับเนาะ
ลูกแรกครับ
เป็นควายลูกแรกสองปีกว่าพี่น้องครับผู้เฒ่าเพิ่นทับจะหน่อยว่ายังไงซะไป
แมนแมนแมน
แต่ว่าความสูงเขาเท่าไหร่เนี่ยครับเนี่ย
ร้อยสามสิบแปดครับ
ร้อยสามสิบแปดเนาะ
ครับผม
ประกันประกัน
ประกันเอาเอามาบวกลบเส้นหนึ่ง
อ๋อประกันเอาประกันสามเจ็ดซะเนาะ
ครับผม
ร้อยสามสิบเจ็ดเนาะ
หน้าเขางามครับ
อืมเอาก้มก้มครับก้มก้มก้มลงก้มลง
คน
ก้มควายว่ามันก้มคน
เที่ยวเที่ยว จักแล้ว
เบื้องหน้าเขาเบื้องขนาเขาพี่น้องครับเบื้องอัตลักษณ์เพิ่นนะครับเบื้องอัตลักษณ์นะครับตาแต้มแก้มจ้ำนะครับข้อข้อไม่ข้อขึ้นมานี่
คำว่าก้มลง
โอ้นนะพี่น้องเฮา ข้อนะครับสองอ่องใหญ่ เอิกใหญ่พี่น้องครับเอิกเผาใหญ่ถุงเท้าขาวนะครับถุงน่องขาว อ่ากำไรหน้าหลัง
กำไรเก่าที่คนว่า
<laughs> กำไรหน้าหากำไรหลังเก่าคือยังนี่ละอาจารย์ก่อนพาว่า
ที่ เห็นอาจารย์แล้วว่าหรอ
แต่ว่าผมบ่ว่าน้ำเล่าดอกอ่าคือกำไรหลังนะครับขาด
เอาดีเลยเราเป็นความรู้เลย
แล้วก็กำไรหน้ามีมีนะครับมีมี
อืมเราให้ความรู้ดีอยู่ดิ
แมนแมนครับแมนแมนอันนั้นล่ะผู้เราไปไทยขอกผมไม่ไหมก็ได้นี่นี่นี่
ส่วน ขวัญกับครบเบิดคือกันครับ
อ่าเพิ่นเอิ้นเพิ่นเอิ้นหยังก่อนนี่เพิ่นเอิ้นเอกมงคลบ่นี่
พัดดอก ใส่
โอ้ขวัญสองทางแม่บ่ได้แม่นี่
มีนี่น้ำเด้คนเดินยังเนี่ย
เอกมงคล
ตีมันไปวางเลยเนี่ย
แมนแมน จักแล้ว
เครื่องกับเทพบางคนบอก
บอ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 ครับบออันนี้ได้ครับไอ้แม่หยังก่อนเพิ่นเอิ้นหยังก่อนนี่ แม่หยังก่อนนี่นี่นะ
ใส่
นี่นี่นี่ขวัญหยังก่อนนี่เพิ่นเอิ้น
เอาเบิดพื้นแต่ผู้รู้ตัวเนาะ
จื้อบ่ได้เด้ มื้อเช้าบ่ได้อ่านหนังสือ
เอียงก็ อ่า
โอ้ยขวัญหาบเงินหาบทองพี่น้องครับ
หาบเงินเออหาบเงินโอ้ย
ขวัญหาบเงินหาบทอง นี่พี่น้องครับเจียวเจียวจากนี่ไปปื๊ดสายสะพายไปข้างพุ่นมีคูนบ่ครับเนี่ย
จ้าจ้า
ข้างนั้นก็มีเนาะ
ครับ
แล้วก็มาตกสวงตกสวาบเฮานี่ครับพี่น้องครับมาเบิ่งมานี่ที่เด็ดเลยนะครับที่เด็ดเลย
บ่กล้า
หันหันไทยเพิ่นไปใส่แดดเนี่ยครับ
บ่กล้าเว้า อย่ามันผิดอย่าล้ำผิดเดี๋ยวพวกคุณจัก
ลำผิดผู้เฒ่ามันก็สิบอกเฮาอยู่ดอกเพิ่นสิมาคอมเมนต์บอกเฮาอยู่ดอกเฮากับมือไม้มือหยังเพิ่นก็สิว่าไปอยู่ดอกเบิ่งเบิ่งพี่น้องครับเบิ่งหาง
บอกให้เด้อพอเลย
ป๊าดพี่น้องหางควายแหม สะออนแต่พี่น้อง
แต่ว่าหางงามอีหลีครับ
มันบายได้บ่นี่
ได้ครับ
ที่
มวยเข้าใครเนี่ย
ที่ <laughs> ที่เขาอย่างเดียวสิ
มวยเข้าอย่างเดียว
ป๊า ดพี่น้องเฮาเบิ่ง จับสูงพี่น้องนี่นี่นี่คือเอ่อเพิ่นภาษาโบราณภาษานายห้อยเพิ่นเอิ้นไอ้หางหางหางยาวหางลึกเด้อพี่น้อง ยาวอีหลีพี่น้องครับ
อ้างก็ดีครับกล้วยตัวนี้อ้างดี
หัวบักย่างคักเลย ขนาดท้องแรกเด้ขนาดลูกแรกเด้เนาะ
แมนครับแมน
อ่างบักย่างคักเลยพี่น้องครับรับประกันไว้ที่ร้อยสามสิบเจ็ดหนึ่งแสนหกหมื่นมีปลายบ่
บ่บ่ให้มีปลามีก็ดอก
ที่ โอ้ราคานี่เขาคุยกันได้บ่
ตั้งแต่ผีน้ำก็บอกก็ได้เนาะ
โอ้อันนี้ก็ได้กันละจีบัดนี้ลูกสาวเพิ่นเด้บัดนี้
เก่าเจริญครับ
มีเอกสารบ่เนาะเก่าเจริญนี่
ว่าสิมากล่าวอ้างกันได้คือใดใด
เด้
จับเป็นรถภาษาเห็นใด
ว่าผู้ใหญ่บ้านนั่งนั่งฟังอยู่เด้อเฮียนผู้ใหญ่บ้านเด้ข้างๆนี่ รอแหล่บ่ได้เด้ ลูกสาวเก่าเจริญอายุหลายปานใดนะครับเดี๋ยวนี้
หนึ่งเดือนครับผม
อืมหนึ่งเดือนเนาะ โอ้เพิ่นประทับตานายสัตว์แพทย์นี่ยังวะเนี่ย โอ้นายสัตว์แพทย์เพิ่นประทับตาให้เลยเนาะ
ครับ
ได้การได้การตัวนี้ได้การได้การใบหลอดครบเนาะ
ครบครับครบ
ลูกสาวเก่าเจริญเอ่อเจริญ หนึ่งเดือนพี่น้องครับนี่หนึ่งเดือน ยางบางเมียยังมันฮ้อนแล้วครับพี่น้องครับ
ตั้งแต่คนอ่าคนเขาจะเอิ้นเอิ้นคนบัวสิคนบัวโลนบนบ่สำเร็จเลย
อ่าเป็นยัง
ตัวตัวแม่มันเนี่ย
ยังเป็นขนควายหน่อยอยู่เพราะว่าเฉียวเขา
แม่นครับ หัวตะเพียงครับ
บด อ่า เฉียวเฉียวคู่แรกเขาจะขึ้นเพียงนะพี่น้องเด้อ นี่
จังไดก็ต้องมีร้อยสี่สิบกว่าแท้ๆ
อืมเด็ดขาดตัวนี้ เอาพี่น้องฝ่าๆเด้อผู้ใดยังหาอยู่ครับนี่
เพียเพียเพียมึงเล็บเล็บกวาดดีพร้อม
เออเรียบน้อยกอดดีเรียบน้อยกอดดีเรียบใหญ่งุมกระโปะ ได้การครบ หน้าสวยกระบาลเปิด วงเขางามไปตัวอื่นเฮ้าบัดนี้ ตัวนี้เด้ว่าว่าตัวนี้
ตัวนี้เอาไว้ก่อนครับตัวนี้
เอาไว้ก่อนสิตัวนี้เป็นเป็นเป็นจังไดกันคือคือกันแต่ครับตัวนี้
สุดสุดหัวใจดินี่
สุดหัวใจติโอ้โหบ่บ่บ่ไปจี้หรอกสุดหัวใจ เข็มแหลมๆทางจากบาทซะเนาะ
วางสั่นนี่เนี่ย
ควมนี่เด้มันควมมาเนี่ย
แมนครับแม่ลูกครับแม่ลูก้
โอ หน้ามันคือสวยซะละ ตัวนี้นี่นี่ขวัญเอกมงคลเลยนี่
แม่นว่าครับ
แม่นครับนี่นี่นี่เห็นบ่นี่
โอ้ยบอกกันตัวน้อง
นั่นหน้าเขาดีหัวโหนกพร้อม
ตัวตัวตัวคนตัวนี้มันจะไงครับ
ลูกตัวไหนครับนี่
ลูกเจ้าฟันครับ
โอ้หลายปานไหนคมนี่
คมนี่ตี
ครับ
สิบแปด
หนึ่ง
เก้า พันเก้าร้อย
หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพันเก้าร้อยมีเก้าสิบเก้าอีกบ่
ครับผม มี
เก้าสิบเก้า บาทหนึ่งจงไว้หาแตกที
เอาไว้ถ่ายเพิ่นไปเป็นเลขงามเด้เนาะผู้ไปผู้มากอะไร
ที่ ตัว ตัวนี้ตัวนี้เป็นเป็นลูกยังครับนี่ลูกสั้น
ลูกลูกจะสั้นครับลูกจะสั้น
อ่าลูกเจ้าสั้นเดี๋ยวเอกสารยังเบิ่งเนาะ
ครับผม
หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทพี่น้องครับ
เก้าพันเก้าร้อย ส่วนตัวนี้ก็ท้อง
แม่เขาเด้
แม่เขานี่ท้อง ได้หาเดือน ท้องหาเดือนท้อง
ในท้องนี่ห้าเดือน
ครับผม
ผสมตัวใดไปครับเนี่ย
ท้องกับเก้าเจริญครับ
อ๋อท้องเก้าเจริญเนาะครับเนาะ
ครับผม
ห้าเดือน
ครับผม
เฮาตัวจะเศร้าให้เพิ่นไป
เรียบร้อยครับเรียบร้อย
เรียบร้อยเนาะครับเนาะความสูงเขาเด้ครับ
ร้อยสี่สิบครับรับประกันบวกลบเส้นหนึ่งคือเอาเหรอครับ
เอาเอาเอาประกันร้อยสามเก้าเนาะ
ครับผม
ประกันร้อยสามเก้าเป็นควายได้จักลูกแล้วเนาะครับเนี่ย
ลูกแรก
ลูกสองในท้อง
ลูกที่ลูกสองท้องครับ
โอ้สดสดที่กันเนาะครับเนาะ
สดสดครับสด
โอ้ได้การได้การพี่น้องครับร้อยสามสิบเก้าประกันนะครับ อ่าเพิ่นเจ้าของเพิ่นว่าร้อยสี่สิบนะครับอันนี้ร้อยสามสิบเก้าประกันเลย
ก็คือเขาบวกลบก็คือพื้นที่แต่ละพื้นที่มันเพื่อน
อันนี้อันนี้คือว่าเฮาวัดในในพื้นที่ดินแบบนี้เนาะ
แมนครับแมน
ครับเอาเบิ้งเล็บเบิ้งเล็บเบิ้งขาบันพี่น้องครับกำไร หลังครบนะครับกำไรหนามีล่างๆ เบิ้งอัตลักษณ์เขาเนี่ยครับ บึ๊บนี่ ข้ออ่องข้อสองอ่องใหญ่พี่น้องครับ แล้วก็ อ่าขึ้นข้อดียืนดี ลำโตยาวอ่างใหญ่
อ่าง อ่างอ่างไงครับเพื่อนอ่างไง
ครับเบิ้งเบิ้งเบิ้งการใจลูกเขาเลยพี่น้องลูกจะเดือนกว่าตัวนี้ครับนี่
กำลังสิเข่าขอบครับ
กำลังสิเข้าขวบเอาเป็นสิบเอ็ดเดือนเนาะ
ครับผม
สิบเอ็ดเดือนขนาดควายสิบเอ็ดเดือนมันสูงเท่าไหร่แล้วครับ
เฉียดเฉียดร้อยสามสิบอ่ะ
ตัวเนี้ยตัวลูกเนี่ย
ครับ แม่นครับ
สิบเอ็ดเดือนสี่ร้อยสามสิบเด้อพี่น้องเด้อ เท่าไหร่ก็ราคาหันลืมหนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพัน
เก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาท
เก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาท
ลงเก้าหรอมันดีอ่ะ
ห้วยตัวลูกนี่อ่องข้อแตกเลยตัวนี้ไหม โอ้มีขวัญอันนี้พร้อมตัวนี้ตัวลูกอ่ะ
คนยังครับ
นี่เด้ขวัญไม่ห่างเปิดสินนี่เด้
<coughs> เจ้าของกล้วยถนัดปุ๊บยังเลย
มันคันว่าไม่ห่างนี่
ไปว่าตั้งแต่เปิดฟิน
<laughs> บ่ได้ว่าไม่ห่างไม่หมายดอกตี <laughs> สายเมียนนะพี่น้องเด้อสายเมียน
เราจะทำความสะอาดให้หมด
<laughs> เอาแม่เขาก็มีแม่เขาก็มีเด้แม่เขาก็มี บ่ธรรมดาพี่น้องเฮา
หน้าเขาก็งามครับหน้าเขาก็งาม
นะครับ โอ้อยู่นี่นี่
แต่ว่าลูกมันจังไดก็ต้องง่ายแท้ล่ะครับ
ใหญ่ๆเพราะว่าควายเขาจะสิบเอ็ดเดือนนะมันร้อยสามสิบแล้วพี่น้องเฮา พุ่นนะครับเบื้องหน้าเขาแม่เขาบ่เนี่ยนั่น ขวัญขวัญสองทางแม่นบ่
ครับผม
เพิ่นเอิ้นขวัญหยังเหมือนผู้เฒ่าเบิ่งเอาเด้อครับนี่ ผู้หนุ่มใหม่ๆก็เบิ่งเอา
บอกบอกบอกกันเด้อครับผิดพลาดประการใดผมกะหัดเลี้ยงอะล่ะแต่ว่าก็ว่าโม้หัวมอนไปซื้อ
ครับ ครับแต่ว่าอันหาบเงินหาบทองเฮามีเนาะ
ในคำว่าจริงใจกับผมลอยเต็มเพื่อนเหรอครับ
เนี่ยพี่น้องครับเกี่ยวไปใส่พุ่นนะครับสนสะพายพุ่น โอ้ย ลูกเขานี่ไหมเบิ้งพี่น้องเบิ้งอ่องข้อเบิ้งอ่องข้อลูกเขา แล้วก็ขวัญเอกมงคลนะครับ เนี่ย
ประมาณเขากับงามครับ
เนี่ยตัวนี้หัวโหนกดีนี่
แมนแมน
ลูกสั้น ลูกเจ้าสั้นนะครับเอกสารครบเลยเนาะครับเนาะ
ครับผมครับผม
ใส่บัตรนี้เบิ้งเอกสารนะบัตรนี้อยู่ใส่บัตรนี้เบิ้งควายแล้ว เบิ้งอ้อมๆแล้วเอาผมสิถ่ายให้พี่น้องเบิ้งนะครับ ระยะใกล้ระยะไกลผมก็ถ่ายให้พี่น้องเบิ้งอันนี้ระยะไกลให้พี่น้องเบิ้งใน เอ่อเดี๋ยวเบิ้งได้หลายมุม นี่ครับ โอ้มันนี่ไทยแดดแห้งๆนะพี่น้องเด้อ ทั้งแดดทั้งลมนะครับ เขาหนาวที่พี่น้องนี่รักษาสุขภาพเด้อพี่น้องเฮา ครับ เอาเอาปฏิทินมาย่างบ่เบิ่งเอาปฏิทินน่ะ
เอาปฏิทินแบบใดเพิ่นให้มาแบบนี้อ่ะ
อยากแล้วเห็นปฏิทินตัวใบใหญ่ๆผู้เวียงเสีย
เพิ่นให้มาแบบนี้สิไปว่าปฏิทินแบบใด
สิ อันนี้ตีตัวลูกมันเจ้าสั้น
แม่นครับแม่น
นี่นี่ตัวลูกมันครับนี่ อ่านี่นี่หลอดเด้อ สีเขียวๆนี่ครับ อ่าสอ เจ้าสั้นนี่สอสมัยฟาร์มเด้อพี่น้องเด้อนี่อันนี้ลูกตัวยืนน้ำกลนอยู่นี่ครับนี่
อันนี้เจ้าของเพิ่นติครับยืนนั่น
บ่หูจักดิครับ
สิเราพูดรูปรูปรอดเหรอวะ
หืม ผมบ่ได้เบิ่งรูปล้อผมเบิ่งนี่นี่ยุคขอยุบหมองเนี่ย
ตี
กล้วยมาสั่งประสิทธิ์ขาดแต่ว่า <laughs> ตัวนี้ในทองพี่น้องครับนี่ อ่าตัวนี้ในทองครับ นี่หลอดสีเหลืองๆบิ๊กไอ เก้าเจริญนะครับ อืมเก้าเจริญเอา ปฏิทินไง วันที่ไรล่ะมื้อเนี่ย <laughs> เบิ่งออกซ้ำเอ้า
บ่ฮู้จักฮอดมื้อฮอดวันเลย
มีอันนี้มีทัดดอกไม้พร้อมตัวนี้อยู่หัวอยู่นี่นี่
โอ้ยมีแล้วเนาะ
ว้าลืมเบิ่งลืมเบิ่งมีทัดดอกไม้พร้อมเด้นี่ไม้หลาไม้พอใบนะมาเนี่ย เห็นว่าไอ้บ่เป็นเบ้าก็ได้ วิ่นำมึงเด้
ไว้ก็สิบ่เรียก <laughs> ตัวนี้
โอ้แน่นอนแน่นอนแน่นอน
แม่คนอ้างดีครับแม่คนนี้
ได้การครับได้การแต่ละคมนี่ได้การพี่น้องผู้ใดหาอยู่ ให้ฟ้าๆไว้เด้อพี่น้องเด้อผู้ใดหาอยู่ ผมสะออนความงามของแม่นี่ เบิ่งอีกก่อน ว่างหันหางมันบังมันเงา โอ้ยตายแล้วตายแล้วหางมาปวดมาโพดแท้พี่น้องเฮา
วีวบพุ่นละติ
ว่า
แปลนมาลายพุ่นละติกวดเฮียน
แมนพูน พูนอ่ะ ได้การได้การได้การพี่น้อง
เหลืองให้ให้แล้ว
เอาสนจิตสนใจโคมใดก็จังโทรมาสอบถามเพิ่นนะครับมีหลายอันหลายแนวงัวก็มีเนาะ
งัวก็มีครับงัว
งัวก็เต็มพอแล้วเนาะ
งัวก็เป็นแนวเข้าแนวเดิมเฮ้ยมึงบอลหอดเวลามึงหัวแต่เดือนเดียว
อ้าวอ้าวอ้าว
มึงใจเย็น
อ้าวอ้าวแม่เงื้องหางความได้บ่เนี่ยว่าแม่นสิว่าแม่นสิเริ่มสิเอาควายขึ้นไว้เด้ครับควายอีหลี
เอา เจ้
ควายบ่คืองัวเด้เดือนให้ว่ารอบรอบยี่สิบเอ็ดมื้อมันขึ้นเลยเด้
เอาเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวมัน
บ่ได้เกี่ยวกับว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันว่ามันน้ำมันดึกขนาดเนี่ย
<coughs> ขออภัยครับ
ว่าแมนอีหลีเอาแมนอีหลีครับ
ฮะ
ว่าน้ำเมียกติดอีหลีครับ
อ้าวมีรุ่นแหละพี่น้องเฮา มีรุ่นแหละเด้อพี่น้องเฮาคันสมมุติว่าผู้ใด อันนี้ก็เอาไปเอาไปลองเบิ่งเลยครับถ้าเทียมัน เอาไปรุ่นในรอบหน้านี่ได้เลยมื้อนี้วันที่ใดฮะ
บ่รู้ผมบ่ฮู้จักมือจักวันเวลาดอก
ก็คือเอา ให้ได้รุ่นเลยนะเอาไปนี่ถ้าเทีย
ผมว่ามันน้ำเตรียมขึ้นแล้วเนี่ย
อ่า ครับนี่
แม่นบ่เอา
คืออยู่เพิ่นมีอันจิ้มหน่อยพร้อมเด้นี่
ใส่
นี่แล้วจิ้มหน่อย
นี่นี่เอามือออกเอามือออกเจ้า เจ้าไปใกล้ไร
อืม เอามันเงื่องหางเลยอ่ะ <laughs> มันมันสิเป็นคือเหรอติบัดนี้ โอ
เอาก็ไป้ใส่ตัวดีๆนี่
แมนแมนเอาตัวนี้ก็ดีแล้วล่ะลูกเก้าเจริญเนี่ยบัดนี้ก็ไปใส่เบิ่มตัวบัดนี้
ว่า
ใส่เสียเบิ่ม
ที่
ตัวมันยังคักให้ได้ครบตัว พอพันธุ์หลักๆในประเทศไทยเฮาได้ครบเลยเนี่ยพัฒนาเอาพี่น้องครับ สายพันธุ์ควายไทยเฮาอย่าถิ่มอย่าป๋าเด้อพี่น้องเด้อ
เอาจานพานดีอ่ะแล้วก็
แมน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  โอ้เลี้ยงอุ้ยหุยลูกคนก็ได้ พุ่นน่ะลูกเก้าเจริญพี่น้องครับหางบักย่างงามเลยพุ่น เอาสนจิตสนใจตัวใดก็ยังโทรมาสอบถามเพิ่น กับเจ้าของเพิ่นนะครับบ่ต้องโทรมาหาผมเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้คันมันผมขายผมขายหาหมื่นตอนนี้ผมยังได้เงิน
เอา
ลูกมันแหม
ที่
เออ
เฮ็ดยังไงเสียกอบเคยได้เงินสามแสนกัน
<laughs> บ่ได้ขึ้นง่ายเด้อดิ
บ่หยอกกันซื่อๆได้ครับ
ครับครับครับเอา
ขอโทษขออภัยเสียกอบเพิ่น
ครับสำหรับ สำหรับคลิปนี้ก็พ่อไว้สำนีสักก่อนพี่น้องครับสวัสดีครับ
ได้กล่าวภาษา สวัสดีครับสวัสดีครับ